อ๋อมันเล่นเปลี่ยนตรงที่ว่าทีมนั้นอ่ะ
สู้พี่สู้ต่อ
ไม่ไอ้คุณเปิดก็ได้
สู้ต่อไม่แพ้ใคร
ฝั่งนี้ไอ้เมฆก็เปิดก็ได้ไอ้เมฆมึงจะเปิดเหรอเปิดเปิดเอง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  ออกดิออก ไปไรดีแล้วดีแล้ว
ห่างๆได้ไหม
โอ้ทีมมึงไม่มีชุดโตสองคนอ่ะแกมึงมีชุดโตสองคนนะ
มึงก็มีสอง
สองอะไรชุดโตกูคนเดียว
เนี่ย
หายน้องคนชุดสอง
ไม่เกี่ยวมาแล้วเร็ว ไปแล้วไข่ยังไม่ไหวไอ้บ้า
ไอ้ ไหวก็ไหวเผื่อไอ้นะไหวเผื่อไอ้นะ
เร็ว
แล้วไปด้วยนะ อยู่แล้วไหวอยู่แล้ว
ใครจะสู้ไอ้คุณได้วะ
ดีมาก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 ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตามเลยตามไปเลยตามไปเลย ไอ้สุดๆนะพี่ขอสุดๆ ไอ้พี่ขอสุดๆ
เดี๋ยวเร็วๆหนูเลี้ยงหนม จ้า
แล้วไอ้เพิ่งหายป่วยไงประเด็นน่ะ
จ้า จ้า จ้าเร็ว จ้า
เร็ว ยืดยืดแขนให้สุด
ดูเจ็บหนม เย้ เย้ พี่พร
ยอด
เที่ยวเต็ก โคตรทำสี่เที่ยวเต็ก